แล้วก็มาแก้ไขครับ แบบแก้ไขชื่อว่าเราตั้งชื่ออะไรดีประมาณเนี้ย แล้วแต่ชื่อนะ อ่ะ แล้วก็มาแก้ไขครับ แบบ
อ๋อบอยเลิกงานยังไม่รู้
อ่ะเมื่อกี้ใช่พี่บอยเหรอ
ก็ใช่ครับเมื่อกี้พี่บอยนะ
พาไปเวลหน่อยดิ
เนี่ยพี่บอยมาเนี่ย กูมิกู
บอยเลิกงาน
มิกูยี่สิบสี่คนอ่ะ
ไอโปรแกรมนี้กดกดปุ่มพูดยังไงวะ ให้กดปุ่มแล้วก็พูดได้อะ
ไม่มีครับ Discord ใช่ไหมครับ
เออมันเสียงลำโพงเข้าเข้าไมค์
ไม่มีครับไม่มี
เสียงลำโพงเข้าไมค์ไหม
เข้าครับสะท้อน
เออ
โลโล เออเข้า
ทำไงวะเนี่ย
ตั้มชั้นห้านี้คือไม่มีอะไรฮะค่าอย่างเดียวฮะ
ข้างเดียว
ไอ้วงวงนี่คืออะไรวะ
โอ้ชุดลายเสือโอ้ ลายเสือดาวนี่มันเซ็กซี่ว่ะ ข้างเดียว
อุ้ยโอ้โหโดนน็อกดาวน์ขึ้นหาเลย
โอ้เดี๋ยวนน
อยากจะลงดันไหนวะเนี่ย
ลงมิกูรอบนึงก่อนนะ
มาดิ
ไปเลยพี่ ไอ้ยี่สิบสี่คนมิกูออกพอดี รอบอสอยู่แล้ว
ตามชวนตี้ดิ
เก่งกันหัว
ชวนเลยชวนเลย
ไม่เก่งอยู่
แป๊บนึงอยู่ในหอคอยอยู่ครับ
มาแล้ว
เฮ้ย เกือบดีนะหลบทัน แหวนกระสร้อยนี่คือกากหมดเลยใช่ป่ะ
อืม
เออ
แหวนใช้แหวนของไอ้เนี่ยดีแหวนผีดิบอะตรงตรงดันเรือ ไอ้ดัน เรือทมิฬน่ะ
แบบว่า
อาวุธแม่งพังเร็วชิบหายเลย
มาก
ชั้นหกแล้ว
อ๋อนี่ไงปรับได้แล้วพุทอิน พุทอินท็อก
ชั้นหก อ้าวไม่มีมอนทำอะไรวะ
ภาพปิดตาหน่อยเพื่อน
ชั้นหกคือทำอะไรอะตั้มค่าแห่งชีวิตคือหมุนใช่ป่ะทอยใช่ไหม
อ่าไปทอยเลือกมันจะสุ่มบอสให้ ให้หมุนวงล้อมันหนึ่ง
ซาลาเปาโชคดีเกี๊ยวโชคดีมากินเนี่ย แล้วถ้าสุ่มได้ตรงกลางหมายความว่าอะไรเราได้ของรางวัลเหรอ
ฮะ
ถ้าสุ่มได้ตรงระหว่างกลาง
หมูโชคดีเว้ยมันจะผ่านไปเลย หมูกากาก
อ๋อ
แต่เราจะฟาร์มโซไง
อื้อหือใช้ก่อนเลย อ๋อรู้แล้วลืมเอาท่าข่วนขึ้นมาลืมไปว่าไอ้นี่
อยากได้อาวุธอันนี้ทีว่ะหมุนไม่เคยจะได้เลยวะ เออ อืมได้เหล้าไอ้เหี้ย ตับไอ้เหี้ย
โหลโหลชวนตี้หน่อยดิ
อยู่ในไอ้นี่อยู่พี่โป้แป๊บนึงครับ อ้าวชิบหาย
ตอนตอน
ไอ้นี่เลยหมอบเลย
บอกเลย
อยู่มูชินเหรอ
หมอบเลย
มันมูชินเล่นอยู่ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวฟาร์มบอสทางนี้รอ
ต้องเปลี่ยน skill ก่อนลืม แบบนี้ไม่ได้
เนี่ยพี่บอยเนี่ยสี่สามแล้วอ่ะ
ฮะมาดันนี่กูอะไรดีตายห่าแล้วเนี่ย
ดันมิกุ
มีกูยี่สิบสี่เปล่า
ชวนตี้ดิ
ชวนไงวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตั้มเป็นหัวให้ก็ได้เอา เดี๋ยวจะแป๊บนึงนะเจ๊ ตั้มหัวให้
บอยไปลงพีพีดิบอย
เออไม่ลงพีพีพี่บอย
เออลงพีพีไวนะ พีพีไวสุดแล้ว
เชี่ยไม่มีคนเลย
파티장이 변경되었 습니다.
เดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อน เราจะเปลี่ยนเซิร์ฟให้เหมือนกัน ไม่แพ้อีกแล้วเลยวะ
เดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนแป๊บนึง
โอ้โหคิวพันสี่ เดือดแต่ตอนคืนนะ
파티장으로 임명되었습니다.
อ้าวพี่บอยไปไหนวะ มันหลุดตี้ไปพี่บอย พี่บอย
ครับ
อยู่เนี่ย
เนี่ยไปพีพีอยู่เนี่ย
อ๋อพี่พีเหรอ จริงทำมิกูก็ได้นะก็ไม่นานหรอก
ไอ้ท่าทุบนี่หลบมันยังไงวะเนี่ย ทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะ
ทุบแรเบอร์บอสอะ
ไม่มี skill ขัด มีบอส
ได้ไม่มาวะนะ บางตัวต้องอยู่ใกล้ๆมันนะแล้วก็เดินรอบๆตัวเรา เดินรอบๆตัวบอสเราดิง่ายดี
ฮะ
บอกเก่ง
บอยอยู่ตรง อ๋อเกิดพอดีปลา
นะผมมา
ใช่ป่ะอ้าวบอยไปไหนอ่ะ
พีพีไงก็บอกพีพี
เออเออไวไวสุดแล้วพีพีอ่ะ
นี่ไง
มี มีไอ้นี่ป่ะเหรียญนาริวว่าบอยมีเยอะป่ะ
นาริว
เออบอยเอาเอามาทำ quest พีพีอ่ะใช่ป่ะเอ้ยเอามาเอามาหมุนตรงเนี้ย
นาริวเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดอัน
เอามาหมุน หมุนให้ได้มันเพชร ไอ้หมุนตรงเพชรสีสีสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่าฮะ
เออไม่มันได้มันได้หินสี่เหลี่ยม ได้นาริวโกนะเว้ยผมได้มัน
อ้าวไอ้นี่เกิดว่ะ มิกุมิกุ อวารัน
ผมอยู่แนวสามว่ะพี่อยู่แนวสี่
แนวสี่เกิดตั้ม
เดี๋ยวผมตีกระเบนกับคนนี้พวกนี้อยู่
ก็แนวเดียวกับตั้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมอยู่สาม ไล่บอสเอาเก็บกล่องเปิดหาลูกแก้วกลมๆ แล้วว่าอะไร ลองเชฟชินดาเบล บอสเยอะดีว่ะ ชินดาเบล เหี้ยมาตีกูอีก โอ้ skill ไม่ได้เอามาอีกเยี่ยมเลย โอ้ยลืมมาเป็น skill
ไอ้ GeForce เนี่ยเราให้มัน cap cap เฉพาะเกมอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ฮะ
มันไปแคปหน้าจอเราด้วยเลย
ใช่มันแค่มันจบ
มันก็ไม่ได้แคป มันก็แคปทั้งจอของเรานี่ปกติไหม
อ่ะ ปุ้ยปุ้ยนี้ดิ ปุ้ยใช้คำว่าไอ้นี้ดิ Windows Windows Cast เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็น GeForce Experience ไง
คืออะไร
มันใช้ง่ายกว่าเยอะเลยบอย
ฮะ
มันใช้ง่ายกว่าเยอะเลยใช้งานง่าย
จริงเหรอ
เออโคตรง่ายเลย
กดปุ่มเดียวไลฟ์เลย
เออกดปุ่มเดียวไลฟ์เลย
ขอบจีฟอนนะ
เฮ้ยบอยเอาเอาเงินโกไปขายเป็น cash ได้นะเนี่ยรู้ป่ะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยผมผมขายไปสี่สิบโกแล้วเหี้ย
ได้ด้วยเหรอ เขาซื้อเหรอว่าทีมมันซื้อ ระบบซื้อ
คนคนซื้อนั่นแหละตอนแรกมันมันเริ่มต้นที่สองสองสามพันโกต่อเอ้ยสองสามพัน
อ๋อ
cash ต่อต่อหนึ่งโก
โอ้โห
นะ ตอนเนี้ยมันมันหกหกร้อยเก้าสิบโกเอ้ยหกร้อยเก้าสิบ cash ต่อหนึ่งโกก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะ
อืม
เฮ้ยแนวสี่บอสมิกุจะเกิดปะไม่มีคนตีเลยวะ
<laughs>
สองร้อยเก้าบล็อกห้าสิบหกพลังชีวิตห้าร้อย
ตั้มตั้มมาตั้มมาแนวสี่มา
แป๊บนึงพี่ตีบอส ตีบอสอยู่อ่ะแป๊บนึง
신성한 주방에서 난동을 피우는 놈이 누구 야?
ต้องเปลี่ยนมาใส่อันนี้ป่ะ
อ๋อหรือมันเกิดไปแล้ววะบอสมิกุ เดี๋ยวรอรอดูอีกหน่อยดีกว่า
แล้วเราไปอ๋อผ่านชั้นหกเราก็ขึ้นไปข้างบนปึ๊บ
จบยังเก่ง
ชั้นขึ้นมาชั้นเจ็ดแล้วเนี่ย
โอเค
มาตอนแรก
ไม่มีคน พี พีเลยว่ะ
มาตอนแรกไม่ได้เอา skill ขัดมาเลยนะ
ไม่มีคน พี พี เลย
ไม่มีคน พี วี พี
ไม่มีทีมเลย
กูเลย
ชั้นเจ็ดเราต้องระวังอะไรบ้างวะ
โอ้เนี่ยได้ละเฮียร้องนานร้องสามนาที
ลองดูเก่ง
อ้าวบอยมีพี วี พี เหมือนเนี่ย
พี พี ทีมได้ อี พี เยอะกว่า
อ้าวเหรอ
เออ
เก่งถ้ามันถ้าบอสมันปาดาบอะใส่พื้นอะ พอมันปาดาบรอแป๊บนึงแล้วก็สตันมันไม่งั้นมันจะพุ่งใส่เรา
อ่า ปาดาบเสร็จปุ๊บก็คือเราสตันมันเลยใช่ป่ะ
เออพอมันปาดาบเสร็จรอแป๊บนึงแล้วก็สตันเลย มันจะพุ่งมันจะใช้ skill พุ่ง จะปาดาบใส่พื้นดาบไฟฟ้า มีคนตียังพี่
บอยรับ quest ดันเรือมาทำเหรอ
ใช่
ทำ quest แถวนี้ดีกว่าพี่โป้เอ้ยพี่ พี่บอย
อ่าเดี๋ยว
ไอ้พี่
quest ดันเรือทมิฬมันให้หกพันเลยไม่ใช่เหรอ ดันเรือดันเรือเงาเลือดอ่ะ
โอ้แหวนเลือดสองพันสี่ในวันนี้พี่ มันเยอะดีว่ะ
เออเห็นแล้วแหวนเลือดสองพันสี่ แพทนี้มันทำเลือดได้ประมาณสี่หมื่นกว่า
เออ ดูอยู่ดูอยู่ พี่บอยมายังเนี่ย
ยังอะยัง
ถ้ามีถ้ามีทีมเราก็เล่นไปเลย หรือออกไปหาพี่โป้ไปเข้าดันใหม่ดีกว่าวะ
เมื่อกี้บอสมันไอ้นี่เฉยๆมั้งมัน มันเกิดแล้วตายไปแล้วมั้งเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้หืม
อ๋อ ไม่
ดีนะหายหายตัวทัน
มันขึ้นว่ากำลังมา มันมีทั้งกำลังมากับมาแล้วนะแต่ต้อง
กลับมาแล้วแสดงว่าตายไปแล้ว
เออแต่มันขึ้น ขึ้นเหมือนกัน มีคนยังพี่บอย
น่าจะตายไปแล้วอ่ะ
พี่บอยมีคนพีพียังอ่ะ
มีแล้วมีแล้ว
เออ
แม่งโคตรโกงเลยไอ้นี้ยก อันนี้ยกคนใช่ไหมแต่แล้วนักเวทลงมายิงแม่งทีเดียวตายหมดเลย
วี เอส เหรอ วี เอส ใช่ไหม
ไอ้ตัวขวานอ่ะแม่งยกอ่ะ
มันอย่างนั้นแหละ
เออนี่ยิงรัวๆเลยแป๊บแป๊บตาย ยกตัวต่อแม่งแป๊บแป๊บตายเหี้ย
โคตรเกรียนเลย
โคตรโกงเลยอ่ะ
มันอย่างนั้นแหละเวลามีขวานนะมันอย่างนี้แหละโคตรเกรียน
เกรียนจัดเลย
อืม
แต่มันหลุดได้นะยกกับกดแท็บเอา
เกียนได้โลก
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำอะไรก่อนเนี่ยโหลตั้ม
โอ้เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก
รอลง
ฮะ
พี
เจ็ดพันเลยเหรอโอ้งั้น
รอลง
เจ็ดพัน
พีทีเหอะพีทีเหอะเชื่อผม
เจ็ดพัน
โอเคหมดแล้วตั้มจบแล้วเรียบร้อย
จบแล้วไปลงไหนไม่กูใช่ปะ
โมชิน
อ่าฮะ
ผมว่าหัวสองสีนะไม่กูอ่ะ หัวสองสี
ใช่ใช่ ทำ quest ก่อน
ทำ quest อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจำวันไง
มิกูอยู่ตรงไหนวะตั้ม
นะ ผมทำหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ
quest ประจำวัน
อ๋อไอ พี พี มี quest ประจำวัน พี พี ด้วยไหมได้เจ็ดพันด้วย
มี มีมี
สี่สี่แล้ว
มีได้หมื่นหนึ่งด้วยพี่บอย quest ประจำวันได้หมื่นสี่
ที่พอไป พอแล้ว ได้
นี่เหรอโ
ได้อีกที
แต่ต้องชนะห้าครั้ง
หดใช่ไหม
มันมันต้องเอาเหรียญนาริวไปหมุนบอยหมุนให้ได้หมุนหมุนให้ได้ไอ้นี่
ครับ
ให้ได้เบอร์หนึ่ง
ให้ได้เบอร์หนึ่ง แล้วมันจะให้เป็นกล่องเอ้ยเป็นหนังสือ quest มา
อ๋อ ไอ้นี่ใช่ไหมทำทำรูนใช่ไหม
เออนั่นแหละ
เออเมื่อก่อนจำได้เมื่อก่อนใช้อยู่
รู
เออใช้อย่างนั้นน่ะเลเวลขึ้นไว
แต่ครั้งหนึ่งวันหนึ่งใช้ครั้งเดียวนะ พี่พี่โป้ยเป็นหัวชวนเก่งนะ
อ้าวเหรอ เฮ้ยโอนหัวไงวะ
ผมผมออกมาเมื่อกี้ โอนหัวดิที่ขวาชื่ออะ
파 티장이 변경 되었습니다.
อ่ะออกตำแหน่งมาแล้ว
และอันนี้มันให้ทำอะไรวะรับเหรียญที่ต้องฝึกหัด และใช้เก้าหมื่นลี้ในการเดินทางไปห้องฝึกฝน
<laughs>
เก้าหมื่นลี้อยู่ไหนวะ
ก็หมุนนี้ไกลจัง เอาหัวยังโอเค
ส่ง quest นี้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะงงแป๊บหนึ่ง
กดส่งเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น quest ให้ไปไหนก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
ชื่อ quest ว่าห้องฝึกฝนที่ซ่อนอยู่อะห้องมันอยู่ไหนวะ
ห้องฝึกไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ไม่ได้อะไร
นั่นแหละแต่มันอยู่ไหนวะห้องฝึก ตั้มทำยังอ่ะ
เออเจอทีมเก่งๆนี่โคตรมันเลยว่ะ <laughs> แม่งเดททอยโคตรโหดเลยเหี้ย
현재 의상에 장착할 수 없습니다.
เอาเดี๋ยวไปลงไหนก่อนอ่ะ อยากลงแล้ว
ไปไปไหนก่อนก็ได้ไปเลย ซื้ออันนี้ก่อนดีกว่า แลกเหรียญ คลัง ร้านค้าอยู่ไหน
ไปดีวะ
ร้านค้าทั่วไป
พร้อมยัง
พร้อมนานแล้วมา
เยดโดได้เก้าพันชนะครั้งนี้
เก้าพันเลยเหรอ
던전 객실 입장을 강요 받았습니다.
<laughs> แต่ว่าทีมโหดนะ
ไวไวจัดอะบอกเลย
입장 결 정이 종료되었습니다. 파티장으로 입력 최종 결 정을 대기 중입니다.
นั่นแหละพี่ น่าจะเกิดแล้วล่ะ
อ๋อกูได้ค่าเยอะถ้าเกิดได้ค่าเยอะยิ่งได้ อี พี เยอะ
อ๋อ
สี่ห้าแล้วบอกแล้วกันจะช่วยลงดัน
มันฆ่ากันคนละกี่รอบบอย
ก็ค่าให้ครบสามตัวไง เล่นทีมสามสามไง ผมฆ่าทีเดียวสามคนไงได้เก้าพันเลย
เออ
คนอื่นลงมาช่วยไฟไง
เดี๋ยวลง ลงมิกูไปทำ quest ประจำวันอ่ะของเก่งอ่ะใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวค่อยลงกับพร้อมพี่บอยดีกว่าวะ ลงลงท่าเรือเลยแล้วกันนะ
อืม
ท่าเรือนะ
ได้เดี๋ยวพี่บอยก็สี่ห้าอะไรแป๊บเดียว
잠시 후
เออ
มามา
ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
최신 된 던전으로
รอบเดียว
มา
이동
พี่กูค่อย
เก่งเดี๋ยวได้
합니다.
ลงพี่บอยเอา
เอาโซชิลท่าเรือไปด้วยมา
ใช่ได้ครบละท่าเรือ
อ๋ออยู่ทีมเดียวกันเห็นชื่อว่ะ
ท่าเรือเงาแก่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไอ้เหี้ยไวสัตว์แต่พี่
<laughs>
ไวเลยไม่ไวจริงไหม
ก็มันใช้แค่แสนเดียวเองนี่ยิกพี่อ่ะในการอัพเล่นเล่นได้รอบละเกือบหมื่นหานี้ก็แบบ นู่นอ่ะ
เยี่ยม เยี่ยมจริง
เดี๋ยวนะมี quest อะไรให้รับไหมว่าไม่มี
ๆฟาร์มสัตว์เลี้ยงนี่ ยาวอ่ะ